เดี๋ยวเราต้องเอาไอติมทั้งหมดนี้ใส่ตู้ก่อนนะครับ ตู้แช่เสียบปลั๊กไว้หรือยังลูก เสียบปลั๊กแล้ว พ่อค้ากำลังทำอะไรคะ พ่อค้ากำลังเอาไอติมใส่ไปในตู้ใช่ไหมคะ
ไปครับ
ใช่ครับ อันนี้เรามีไอติมมีแบบไหนมั่งครับ
มี ซอกโกน
แบบโคนไหนแบบโคนไหนจับให้แม่ดูซิ อันไหนคือไอติมแบบโคน ไหนหยิบซิลูก อันไหนไอติมแบบโคน
ช็อกโกแลต
อ่ะ
ได้แล้วล่ะ
ครับ เราหยิบไอติมใส่ตู้ อันนี้ไอติมอันนี้เขาเรียกว่าไอติมอะไร อันนี้ไอติมอะไรลูก อันนี้อะไร
อันนี้มันนิโต้
คอนเนตโต้ อ่ะ จับใส่ไปในถังไอติมกัน เอาเปิดถังไอติมก่อน เปิดถังไอติมก่อน อ่ะ หยิบใส่ อุ้ย ไอติมหล่น อ่ะ หยิบใส่ไอติม ไอติมใส่ไปในถัง
ให้แม่ใส่
ให้แม่ใส่ในถังนะ ต่อไปเอาอะไรใส่ในถัง เอาอะไร อันนี้ อ่ะ หยิบรวมใส่ในถังหมดเลยนะ ให้แม่ช่วยหยิบ อ่ะ น้องภูมิเอาใส่ไปในถัง เดี๋ยวแม่ช่วยหยิบ นี่ไอติมมันมีเยอะแยะเลย เราซื้อไอติมมาเพิ่มใช่ไหมลูก น้องภูมิซื้อไอติมมาเพิ่มใช่ไหมครับ ลูกค้าเยอะไหมครับ ลูกค้าเยอะ เตรียมจะไปขายไอติมใช่ไหมลูก แล้วต้องไปขายตรงไหนเนี่ย ไปขายที่ไหนเนี่ย เวลาขาย โอ้เอาไอติมใส่ไปในถัง เต็มถังไหมนู่นอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเอามาเปิดใส่แม่จะดูในถังสิ นี่นะครับ ไอติมของน้องภูมิอยู่ในถัง มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวน้องภูมิจะออกไปขายไอติมแล้วนะครับ ตอนนี้
เร็ว
โอเคอ่ะปิดถังไว้พ่อค้าจะออกไปขายไอติมแล้วอ่ะ
ให้แม่ดูถังก่อนไหม
โอเค ไอที่แม่ดูถังก่อนสิ โอเค ถังเต็มแล้ว แล้วปลั๊กก็พร้อมแล้ว เสียบปลั๊กแล้วเรียบร้อย รถขายไอติมพร้อมแล้ว เอายกถังไอติมใส่ไปบนวิลลี่ ช่วยกันยก โอเค เอายกเลย มาแม่ช่วยยก อ้าววางบนวิลลี่ โอเค พร้อมไปขายแล้วนะครับ ไปเลย ไปขายไอติมแล้วครับ บ๊ายบายครับ